หลังอัดคลิปขอโอกาสให้เอก สายเต๊าะ กุ้งพลอยหลังอัดคลิปขอสังคมให้โอกาสเอกสายเต๊าะชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว
ค่ะก็ในกรณีของเอกเตาะนะคะ วันนี้กุ้งพลอยก็ได้มาเยี่ยมเขานะคะ
ประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์มากๆหลังจากที่กุ้งพลอยกนิษฐริน
ที่สอนอดอนเมืองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในกรณีที่ถูกพาดพิงว่าเฮ้ยทำไมมาคบคนไม่
หรือชื่อเก่าคือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้อัดคลิปลงใน TikTok N A N A V E J I
ดี คนเลว มีเพื่อนเลวเพื่อนชั่ว
พร้อมกับเขียนว่า
เพื่อนนิสัยไม่ดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ขอโอกาสให้เอกต๊อ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า
กุ้งพลอยก็ขอตอบตรงนี้เลยว่านะคะ
เอกสายต๊อเอกต๊อเอกต๊อเตเอกมีดีกู้ให้โอกาสเสมอแก้ปรับปรุงตัวใหม่
ใน
คนล้มอย่าข้าม โดยในคลิปเธอได้พูดไว้ว่า วันนี้มาเยี่ยมเขาที่สอนอดอนเมือง และที่หลายคนพาดพิงว่าทำไมมาคบคนไม่ดีคนเลวมีเพื่อนเลวเพื่อนชั่วกุ้งพลอยก็ขอตอบตรงนี้เลยว่าในการทำงานของเรากุ้งพลอยเคยล้มเคยผิดพลาดเหมือนกัน แล้วตอนนั้นก็ยังมีคนให้โอกาสเลย
ที่เอ่อสน
วันนี้ก็เชื่อว่าคนล้มคนพลาดก็ลุกขึ้นได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเขาออกมาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองยังไง
ดอนเมืองนะคะ แล้วก็ เรามา เยี่ยมเพื่อนเราแล้วก็
แต่เราเชื่อว่าเขาสามารถทำได้แล้วทีนี้อยู่ที่สังคมแล้วว่าจะตัดสินยังไงให้โอกาส
เอ่อเราซื้อข้าวนะคะ ซื้อน้ำซื้อนม นะคะแล้วก็
หรือไม่ให้โอกาสแต่เราเชื่อเสมอว่าคนล้มอย่าข้ามเราสามารถปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นได้ในทุกๆวัน
อ่ากล้วยปิ้งนะคะ
เรามาเยี่ยมเพื่อนเราซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนม แล้วก็กล้วยปิ้งมาให้เพราะเขาต้องนอนที่นี่ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเราเป็นเพื่อนเราดูแลกันในส่วนของการทำงานอะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก เพราะฉะนั้นคนที่ทำผิดก็ได้รับผิดตามความสมควรแต่ระหว่างเรา และเพื่อนเราเราให้โอกาสเพื่อนเราเสมอในความเป็นเพื่อนก็ต้องแยกแยะกันนะคะฟังคลิปเต็มๆต้องบอกว่าหลังจากที่กุ้งพลอยได้อัดคลิปดังกล่าวลงใน
นะคะเอามาให้เพราะว่าเขาต้องนอนที่นี่เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับเราเราเป็นเพื่อนเราเราดูแลกันในส่วนของ ส่วนของการทำงานนะคะ
TikTok มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์
อะไรที่ว่าผิดก็ว่าไปตามผิดค่ะอะไรที่ว่าถูกก็ว่าไปตามถูกนะคะ
กันสนั่นมากๆอาทิ
เพราะฉะนั้น
ถ้างั้นคุณกุ้งพลอยต้องรับเขาไปอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆคุณกุ้งพลอยด้วยเลยค่ะจะดีมาก
คนที่ทำผิดก็ได้รับผิด ตามความสมควรแต่ระหว่างเราระหว่างเพื่อนเรา เราให้โอกาสเพื่อนเราเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าอยากให้โอกาสคนค่ะทางหมู่บ้าน
ในความเป็นเพื่อนก็ต้องแยกแยะกันนะคะ
จะได้ดีใจค่ะ กุ้งพลอยเคยพลาดแต่กุ้งพลอยไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านนี้ค่ะ
เราก็มาเยี่ยมเพื่อนเรานะคะตอนตอนนี้ก็เขาก็อยู่ชั้นสองแล้วก็ได้รับ
ให้โอกาสเอกโดยการให้งานทำและพาไปอยู่บ้าน
บทของการลงโทษ ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้วยเลยค่ะคุณกุ้งพลอยคนสวยจิตใจเมตตาแม่นางฟ้าต่อๆรู้จักเขาดีแค่ไหนถึงเชื่อว่ามันจะดีขึ้น
ก็ เราก็
เพื่อนเอกเคยไปเยี่ยมบ้านเพื่อนกุ้งพลอยหรือยังครับ ทำให้สังคมเห็นสิครับว่าเขาพร้อมปรับตัว ถามเขายังว่าเขาจะสำนึกไหมคะ เขาไม่ได้ล้มเขาทำตัวเขาเอง เป็นเพื่อนกันเหรอแต่เขาเกินไปนะ แบบเอกเขาไม่เรียกว่าล้ม